สวัสดีค่ะ เอส เอ็ม เอส โรงเกลือนะคะไพลิน สอง บี หนึ่ง วันนี้เราจะมารีวิวตัว mix dress นะคะ ทุกคนจ๋า จะมีรีวิวงาน mix dress สวยๆนะคะ ใครสนใจงาน mix dress สวยๆทักมาได้เลยค่ะสนใจงาน mix dress สวยๆทักมาเลยนะคะ งานสวยๆนะคะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นงานเดรสแฟชั่นสวยๆนะคะ พี่ๆจ๋า ใครอยากได้งานสวยๆนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เดรสแฟชั่นสวยๆ สี่สิบห้ากิโล สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับงานแฟชั่น mix dress สวยๆนะคะ พี่ดูพี่ดูความสวยนะคะ งานค่อนข้างสวยมากนะคะ พี่จ๋า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ งานสวยมากนะอยากให้พี่ๆดูนะคะ งานสวยมากนะคะ งานสะอาดมากนะคะ พี่จ๋างานสะอาดมากนะคะ เป็นงานกระสอบ mix dress สวยๆนะคะ พี่จ๋า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ
हाँ ये देखो तो लेस पीछे करना
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ พี่ๆจ๋า
निकालो
เป็นงาน mix dress สวยๆนะคะ
आ जा, निकालना शुरू कर।
นี่ นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ เปิดมาตัวแรกนะคะ สวยๆนะคะ พี่ๆจ๋า
ऊपर रखते रहो।
เนี่ย นี่เป็นงานเดรสสวยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่งานเดรสสวยๆนะคะ ใครอยากได้เดรสสวยๆทักมาได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า เดรสสวยๆทักมาได้เลยนะคะ เป็นงานเดรสแฟชั่นสวยๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า นี่ค่ะ งานเดรสแฟชั่นสวยๆนะคะ นี่โอเคสวยมากค่ะ เราเริ่มกันเลยนะคะ เราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ นี่งานสวยๆนะพี่นะ งานสวยๆนะคะ เป็นงานกระสอบเดรสนะคะ งานค่อนข้างสวยนะคะ พี่ๆจ๋า เราดูกันไปเรื่อยๆนะคะ
Cotton, chiffon,
มีผ้าคัตตอนมีชีฟองนะคะ
नी सेक्सी।
แบบผ้ายืดก็มีนะคะพี่จ๋า มีทั้งคัตตอน มีชีฟอง มีผ้ายืดรวมๆเลยนะคะ งานค่อนข้างสวยนะคะ พี่ๆจ๋า นี่ดู งานค่อนข้างสวยนะคะสำหรับงานกระสอบ mix dress นะคะ อันนี้เป็นเดรสแฟชั่นนะคะพี่จ๋า นี่ตัวนี้น่ารักมากเลย ตัวนี้เป็นผ้าคล้ายๆผ้าคัตตอนนะคะ เป็นฉลุนะคะ ฉลุดอกไม้ทั้งตัว อันนี้สวยเหมือนกันนะคะ นี่
गलत कर रहे हो, देखो इधर
ดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นงานเดรสนะคะ
ऐसे खुला हुआ था ये, नहीं खुला नहीं था, गलत पकड़ा था तुमने, ये आड़ी कर दी थी।
งานจะ มีสีสันเยอะแยะนะคะ นี่สวยๆนะคะ พี่ๆจ๋า เป็นงานเดรสนะคะ นี่ค่ะ นี่สวยๆนะคะ งานสวยๆนะคะพี่พี่จ๋า
Long dress, huh?
yes กระโปรงส่วนใหญ่จะยาวนะคะ งานของเราเดรสตัวนี้จะยาวนะคะ ยาวค่อนข้างเยอะนะคะ พี่พี่จ๋างานยาวค่อนข้างเยอะนะคะ
ऐसे
มีทั้งสั้นทั้งยาวนะคะ
पूरा ड्रेस बन जाएगा। शाबाश शाबाश।
งานค่อนข้างสวยค่ะ นี่ พี่ดูนะคะ พี่ดูความสวยนะคะ งานสวยๆนะคะ เราดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ รุ่นนี้ได้กระสอบค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ดูตัวนี้พี่ ใส่ไปออฟฟิศได้นะคะ ใส่ไปทำงานได้นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ งานค่อนข้างเยอะนะคะ พี่ๆจ๋า งานผ้าค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้งานลูกไม้ฉลุทั้งตัวเลยค่ะ สวยมากนะคะ นี่ตัวนี้สวยจังเลยค่ะ สวยมากค่ะ ตัวนี้สวยมากนะพี่นะเอ๊ะตัวนี้สวยมาก นี่ตัวนี้ลายลาย อันนี้ใส่สบายสบาย ตัวนี้ก็สวยนะคะ สวยๆนะคะพี่จ๋า เราเปิดกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่ตัวนี้สีเขียวนะคะเนสสีเขียวสวยๆนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ มีระบายข้างล่าง ตัวนี้เป็นสายเดี่ยวเซ็กซี่เล็กๆนะคะ ตัวนี้ใส่ไปเที่ยวไปทำงานได้นะคะ สีสวยๆนะคะ นี่ตัวนี้สวยมากค่ะ สวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นงานลูกไม้นะคะ ข้างล่างก็เป็นงานผ้านี้นะคะ สวยๆ พี่ดูตัวนี้ใส่ใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวได้นะคะ นี่ตัวนี้น่ารักมากนะคะ น่ารักมาก ตัวนี้เป็นลายดอกทั้งตัวเลยค่ะพี่จ๋า เป็นไซส์เดี่ยวลายดอกระบายระบายทั้งตัวเลยนะพี่นะ นี่ตัวนี้สวยมากค่ะ นี่อยากให้พี่ดูดูนะ สวยนะคะ สวยมาก เป็นงานเดรส ยู เอส นะคะพี่จ๋า เป็นงานเดรสเกรด A นะคะ เป็นงานเดรสเกรด A สวยๆนะพี่นะ พี่ดูมีระบายสวยๆนะคะ สีดำตัวนี้สีเขียวมีปักดอกด้วยนะคะ สวยมากค่ะ งานสวยมากนะคะ ตัวนี้ สี่สิบห้ากิโลนะคะ ได้ผ้าเยอะมาก เป็นงานเกรด A นะคะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า ดูนี่ค่ะ ดู ความสวยนะคะ
ये सेक्सी है।
เซ็กซี่มากค่ะ นี่ตัวนี้ก็เป็นผ้ายืดนะคะ สบายๆนะคะ รวมผ้านะคะพี่จ๋า ตัวนี้ลูกไม้นะ ลูกไม้ฉลุนะคะ สวยๆ ส่วนตัวนี้งานระบายระบายนะคะ เป็นรวมไซส์นะคะ เป็นไซส์รวมไซส์นะคะพี่จ๋า โห ตัวนี้อลังการมาก สวยมาก ตัวนี้สวยมากเลย
वेट करके दिखाना, पलटो अब,
อ่า สวยมากจ้า สวยสวยมากๆเลยนะพี่นะ
हिला के डालो, हिलाओ।
ตัวนี้สวยมากค่ะ งานสวยมากนะคะ เป็นอันนี้เราสามารถปรับไซส์ได้นะพี่นะ อยากให้พี่ดูดูความสวยนะคะ สวย สวยมากๆค่ะ อ่า อันนี้สวยมากนะพี่นะ อยากให้พี่ดูนะคะ นี่เห็นไหมพี่เราคลายคลายสายออกมานะมันจะเป็นไซส์ไซส์สาวอวบก็มีนะพี่นะ นี่ดู สวยมากพี่ดูพี่ดูค่ะ เป็นงานแบบเกรด A คุณภาพพรีเมียมมากนะคะตัวนี้ พรีเมียมเลยนะคะสวยมากค่ะ นี่ ตัวนี้สวยๆนะคะสวยมากๆค่ะ เปิดสาวอวบบ้างเหรอจ๊ะเดี๋ยวเปิดนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวน้องเปิดนะคะ เนี่ยงานค่อนข้างสวยนะพี่งานสะอาดนะคะยังไม่เจอตัวขาดเลยนะพี่จ๋า เปิดมาสักพักยังไม่เจอตัวขาดเลยนะคะงานนี้เป็นงานเดทนะคะเป็นงานกระสอบ mix dress สวยๆนะคะพี่จ๋า mix dress สวยๆค่ะ นี่ดูตัวนี้นะคะพี่จ๋าสวยมากนะคะสวยมาก เดี๋ยวน้องเปิดให้นะพี่นะ oversize blouse นะคะ oversize blouse มีค่ะ ตอนนี้ oversize blouse อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่จ๋าสั่งได้นะคะตัวนี้สวยมากนะคะตัวนี้ mix dress สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ mix dress นะคะเป็นงานรวมเดรสแฟชั่นนะคะ เป็นงานเกรด A คุณภาพเลยจ้ะพี่จ๋า เกรด A เลยนะคะคุณภาพเป็นงานรวมผ้านะคะมีทั้ง cotton มีทั้งชีฟองนะคะ รวมผ้าเลยค่ะ นี่ตัวนี้อลังการมาก นี่ นี่ตัวนี้ก็สวยนะคะผ้าฝ้ายผ้า cotton อะไรมีหมดนะคะพี่จ๋ามีเข็มขัดด้วยตัวนี้ เปิดมาสักพักแล้วนะคะได้ผ้าเยอะมากนะคะพี่ดู สวยๆนะคะ สวยๆแล้วดูต่อไปกันเรื่อยๆนะคะพี่จ๋า นี่ตัวนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ งานเดรสแฟชั่นนะคะทุกคนจ๋า ดูความสวยความสะอาดนะคะใครอยากได้งานสะอาดสะอาดนะคะทักมาได้เลยนะคะเดรสงานสะอาดมากค่ะ งานสะอาดมากค่ะสวยนะคะพี่ดูตัวนี้สวยนะคะ นี่ดูตัวนี้ลูกไม้ทั้งตัวเลยพี่ ลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะสวยมากๆเลยค่ะสวยนะคะใครสนใจเดรสสวยๆทักมาได้เลยนะคะตัวนี้เซ็กซี่มากค่ะ นี่ตัวนี้เป็นงานสี หอกสีสวยๆนะพี่นะสวยๆนะคะสวยมากๆค่ะนี่ตัวนี้ลายจุดน่ารักน่ารักนะพี่นะเนี่ยให้พี่ดูผ้า ถ้าดูใกล้ๆนะพี่ว่าสวยนะคะพี่ดูสิสวยนะคะ นี่งานเป็นงานรวมเดทเลยนะคะ ใครอยากได้เดทสวยๆทักมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะงานสวยๆนะคะ นี่เป็นงานนี้เซ็กซี่หน่อยๆด้วยนะคะเว้ามีซีทรูนะคะสวยมาก เดี๋ยวตลาดเปิดสั่งเพิ่มอีกครับได้เลยค่ะพี่ณัฐพงศ์ ได้เลยจ้า ตอนนี้น้องก็เปิดให้พี่ๆดูนะราคาเซลล์เลยช่วงนี้นะคะช่วงนี้เซลล์ทุกกระสอบเลยนะคะอยากได้อยากขายนะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงลดทุกอย่างเลยนะคะแม่ค้าลดทุกอย่างต่อราคามาได้นะจ๊ะพี่จ๋าสวยมากนะคะอุ้ยตัวนี้สวยมากพี่ดูค่ะ ต่อราคามาได้เลยนะคะใครอยากได้อะไรนะคะต่อราคาแม่ค้ามาได้เลยนะคะลดได้แม่ค้าลดให้นะคะ ถ้าแม่ค้าลดได้แม่ค้าลดให้เลยนะคะช่วงนี้โปรโมชั่นทุกกระสอบนะคะ ค่ะเป็นงานสวยๆนะคะเป็นงานสวยๆค่ะ นี่ ดูนะคะสวยๆนะคะ โปรโมชั่นเลยนะคะตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ mix dress นะคะเกรด A นะคะเหลืออยู่ไม่กี่กระสอบแล้วนะคะใครสนใจก็ทักมานะคะ เป็นงานแฟชั่นนะคะพี่จ๋าเป็นงานแฟชั่นนะคะสวยๆเป็นงานรวมผ้าเลยนะคะพี่พี่จ๋าสวยมากนะผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะไปถึงคือพี่รีดได้เลยนะคะไปถึงคือพี่รีดได้เลยไม่ต้องซักแล้วนะคะของเรา อบฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยนะคะอบฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยนะคะงานมีแบรนด์นะคะเกือบทุกตัวมีแบรนด์นะคะเป็นงานเกรด A นะคะงานสวยสะอาดนะคะพร้อมขายจ้างานสวยสะอาดพร้อมขายนะคะสามารถสั่งรีดได้นะคะรีดตัวละหนึ่งบาทนะคะ รีดตัวละหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะสามารถสั่งรีดได้เลยนะคะ รุ่นนี้กระโปรงยาวค่อนข้างเยอะนะคะ ยาวค่อนข้างเยอะตัวนี้สวยมากเซ็กซี่สวยๆนะคะพี่ๆจ๋าใครอยากได้ทักมาได้เลยนะคะ
Dai.
ใครอยากได้ทักมาได้เลยนะคะเป็นงานสวยๆนะคะ
Zaman
นี่งานสวยๆนะพี่นะดูความสีสันนะคะต่อเสื้อกระสอบแฟชั่นที ได้ค่ะเดี๋ยวบอกบังให้นะพี่นะว่าอยากดูเสื้อแฟชั่นนะเดี๋ยวบอกบังให้เลยค่ะ นี่สวยๆนะพี่นะ นี่เป็นงานน่ารักน่ารักนะคะเซ็กซี่นะคะเซ็กซี่มากนะคะสีชมพูหวานๆนะคะพี่จ๋า นี่ดูตัวนี้สวยนะคะ สวยมากนะคะสีส้มๆนะคะ
Hmm.
นี่ แล้วพี่ดูตัวนี้นะคะตัวนี้ก็มีเซ็กซี่นะคะมีระบายนะคะสวยนะคะตัวนี้ลูกไม้แขนยาวลูกไม้ทั้งตัวนะคะงานสวยมากเลยค่ะพี่จ๋าดูดูนะคะงานสวยมากๆค่ะโอ้โหตัวนี้สีทองเลยค่ะพี่จ๋าตัวนี้สีทองอลังการมากค่ะพี่ นี่ดูตัวนี้ ตัวนี้สีเขียวๆสวยๆนะพี่นะ สาวอวบได้ค่ะพี่สนิ พี่สนิสาเดี๋ยวน้องเปิดให้นะคะพี่สุนิสา เดี๋ยวบอกบังให้นะว่าพี่อยากดูนะจ๊ะ นี่ตัวนี้ดูตัวนี้สวยนะคะ
वेट करके दिखाते हैं उसको।
นี่ นี่ดูตัวนี้สวยมากค่ะ สวยมากนะพี่นะ สวยมากดูหลังดูหน้านะคะ งานคือไปถึงพี่รีดได้เลยนะคะ ไม่ต้องซักแล้วนะคะ งานสวยมากค่ะพี่จ๋าสวยมากๆค่ะ ตัวนี้สีดำนะคะ ใส่ไปเที่ยวได้นะคะ นี่ต่อไปนะคะ ตัวนี้ผ้ายืดใส่สบายสบายพิ้วๆยาวๆนะคะ ตัวนี้สีน้ำเงินใส่สบายสบายนะคะ สวยๆ รู้สึกจะเป็นผ้าคัตตอนเนาะ น่าจะใช่นะคะ นี่พี่ดูพี่ดูตัวนี้ดูลายสวยๆนะ ตัวนี้เซ็กซี่นะคะ เซ็กซี่นะคะ ตัวนี้ อืม สวยๆนะคะ ตัวนี้เป็น เป็นสวยๆนะคะ เป็นเซ็กซี่เบาๆนะคะ นี่ตัวนี้สีขาวครีม สีฟ้าค่ะ สีฟ้านี่รู้สึกจะเป็นผ้าลินินนะคะ สีฟ้าตัวนี้รู้สึกจะเป็นผ้าลินินนะคะ
อือหือ
ตัวนี้ผ้าสะดุ้งค่ะ ผ้าสะดุ้งสวยๆพี่เดทผ้าสะดุ้งนะคะ นี่สวยๆนะคะ อ่ะ ตัวนี้คัตตอนนะคะ สวยๆลูกไม้สีขาวนะคะ ตัวนี้ลูกนี่ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้เป็นดอกไม้นะคะ นี่ตัวนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยๆจ้ะ นี่งานค่อนข้างสวยนะ ตัวนี้เราไปใส่กับเสื้อคลุมนะพี่นะ ก็สวยนะคะ งานค่อนข้างสวยสะอาดนะคะ พี่ๆจ๋า นี่ตัวนี้ใส่สบายๆนะคะ สวยมากนะคะ นี่ ตัวนี้ก็สวยนะคะ เราดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ได้ผ้าค่อนข้างเยอะมากนะคะ ได้ผ้าค่อนข้างเยอะมากค่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะพี่จ๋างานสวยมากค่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ นี่ตัวนี้ก็สวยนะคะ โอเค นี่ตัวนี้น่ารักมากอะตัวนี้น่ารักมากนะคะ เราดูกันไปเรื่อยๆค่ะ นี่ตัวนี้เป็นงาน mix dress นะพี่นะ เป็นเดรสสั้นนะคะ งานค่อนข้างสวยตัวนี้เป็นงานปักด้วยนะคะ นี่เราดูต่อต่อไปนะคะ นี่ตัวนี้ ใส่ไปออฟฟิศได้นะคะ สวยๆ นี่โอ้โห ตัวนี้เซ็กซี่มากค่ะ เว้าหน้านะคะ เว้าหน้านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้สวยค่ะ โอ้ยตัวนี้สวยมากค่ะ สวยมากนะ สีแดงสดๆเลยนะคะพี่จ๋า ซิปทองนะคะ ด้านหลังซิปทองนะคะ นี่ตัวนี้ผ้ายืดนะคะ ตัวนี้ผ้ายืด ตัวนี้ลูกฉลุทั้งตัวค่ะ เดรสตัวนี้เดรสฉลุนะคะ เนี่ยตัวนี้มีเกาะอกด้วยนะคะ นิดหน่อย นี่ค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆสีชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นเกาะอกนะคะ สวยๆนะคะ สีขาวนะคะ ฉลุสวยๆ
อันนี้แกนมันก็ได้เนาะซีเค
อันนี้ Calvin Klein ซี เค นะคะ แบรนด์แท้เปลี่ยนไหมคะ ซี เค นะคะ แบรนด์เยอะนะคะ กระสอบนี้นะคะ เป็นเดรสนะคะ เดรสเป็นแบรนด์เลยจ้ะพี่จ๋า นี่ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เหมือนกันนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากใส่สบายนะใครอยากได้ทักมาได้เลยนะคะ เดรสกระสอบนี้สวยมากนะคะ สวยมากๆนะคะ พี่ๆจ๋างานเกรด เอ สวยมากๆนะคะ กระสอบ mix dress นะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ นี่ สวยนะคะ สวยมากค่ะ นี่สวยๆนะคะ นี่ ดูต่อไปกันเรื่อยๆนะคะ นี่ตัวนี้ก็สวยนะคะ นี่ตัวนี้เซ็กซี่นะคะ สวยๆนะคะ เป็น maxi dress นะคะ นี่ตัวนี้ก็สวยนะคะพี่พี่จ๋า นี่ตัวนี้ก็เป็นชุดเดรสนะคะ นี่เป็นเดรสแบบเป็นคออย่างนี้นะคะ เป็นเดรสสวยๆนะคะพี่พี่จ๋า ตัวนี้ก็เป็นตัวเดรสนะคะ ทุกตัวสวยมากนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะสำหรับกระสอบ mix dress นะคะ สองพันห้าร้อย บาท mix dress งานสวยๆนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ป้ายม่วง mix dress สวยๆ ใครสนใจทักมาในแชทได้เลยค่ะ ได้ผ้าเยอะมากนะคะ ได้จ้า เดี๋ยวน้องบอกบังให้นะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาดูทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่สุนิสาจ้า